สวัสดีครับผมวันนี้บ่าว วร ชัยราชนะครับผม จะได้มาอัปเดตนะครับผม อัปเดตต้นทานตะวันนะครับผม อันนี้ทำไมมันต้นมันสูงจังเลยนะครับผมนี่สวยงามมากๆเลยนะครับผม อันนี้กำลังออกดอก สวยงามนะครับผมเบ่งบานสวยงามมากๆเลยนะครับผม ตอนเรามาคลิปก่อนนะครับผมกำลังจ่อออกดอกนะครับผม มาตอนนี้ ดอกบานเต็มที่เลยนะครับผม สวยงามนะครับผม จะพาพี่แม่พี่น้องเดินชมนะครับผม ต้นมันอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะครับผม ต้นใหญ่นะครับแล้วก็สูงครับ สูงเกือบ2 เมตรกว่านะครับเนี่ย สวยงามนะครับผมนี่ดอกใหญ่ๆนะครับผม โซนนี้เพิ่งกำลังออกดอกนะครับ อีกโซนหนึ่งโอ้โหร่วงหล่นกันหมดแล้วนะครับอันนั้น อันนี้สวยนะครับผมสวยงามมากๆเลยนะครับเนี่ย ดอกทานตะวันนะครับผมอยู่ที่ สวนจตุจักรนะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับผม มีทาง เพิ่งจะออกดอกก็มีนะครับผม ตัวออกดอกก่อนก็ แก่แล้วนะครับผม สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผม อันนี้บานเต็มที่นะครับสวยงามมากเลยนะครับผมนี่ คนก็มาถ่ายรูปนะครับ มาถ่ายรูป เยอะแยะเลยนะครับผม นี่ก็สวยนะครับผมนี่ เพิ่งออกดอกใหม่ๆนะครับผม ดอกทานตะวันนะครับผม นี่สวยมากเลยนะครับผม ดูใกล้ๆยิ่งสวยนะครับผม ดอกเขาลักษณะประมาณแบบนี้นะครับออกดอกเป็นกีบนะครับ เป็นกีบเป็นช่อเป็นช่อนะครับผม สวยจริงๆนะครับผม อันนี้บานเต็มที่แล้วนะครับผมเนี่ย สวยงามจริงๆนะครับ อันนี้โปรยปลายแล้วนะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับผม วันนี้เรามาถ่ายตอนเช้าๆนะครับ ถ้าตอนสายๆหน่อย แดดก็ ร้อนนะครับผมถ่ายไม่ได้นะฮะต้องมาตอนเช้าๆนะครับ คนเยอะตอนเช้าๆนะฮะ คนมาเก็บเอาภาพนะครับ ด้านโน้นเป็นดอกฮอลลีฮอตนะครับผม ส่วนด้านนี้เป็นดอกทานตะวันนะครับผม สวยจริงๆเลยนะครับผมนี่ สวยงามมากๆเลยนะครับ ดอกใหญ่มาก ทั้งใหญ่ทั้งสวย อุ้ย ตาสะออนเนาะ ขอบคุณมากๆ นะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้บ่าว Vor ชัยราชเป็นผู้บรรยายเหมือนเดิมนะครับผม ขอบคุณมากๆ ครับ รักทุกคนนะครับผม ขอบคุณครับ